ข้าวไข่เจียวนะจ๊ะทุกคน อันนี้ข้าว ร้อนๆเลยนะคะเนี่ยข้าวใหม่นะทุกคน มาเด้อมาเด้อกินด้วยกันเด้ออันนี้ หิวรอบดึกก็กินข้าวไข่เจียวนะ อร่อยมาก ไข่ต้มเหยาะน้ำปลา ไข่ต้ม2 ใบนะจ๊ะทุกคน ข้าวนิดนึง ต้องคำใหญ่ๆนะคะไข่เจียวถึงอร่อยเนาะ หิวข้าวไข่เจียวเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ดูคลิปของพี่ไม้พี่ลมพรนะ เสียดายเพราะว่าเราไม่มี ปลาร้านะทุกคนเนาะ พี่ไม้เขาบอกข้าวเหนียวจิ้มไข่เจียวแล้วก็มีปลาร้าบองโอ้แซ่บหลาย ไข่เจียว ใส่เกลือ ฮิมาลายันแล้วก็ ใส่พริกไทยนะ บีบมะนาวลงไปไข่ฟูดีมากเลยทุกคนอร่อยอร่อย แซ่บมาก ร้อนๆเลย อันนี้คือ มื้อดึกที่เราหิวนะเราทนไม่ได้เราต้องกินแบบนี้เลยทุกคน นะ อะไรนี่ มาค่ะคำใหญ่ๆพี่น้องจ้า ข้าวใหม่อร่อยมาก หุงแบบไม่ต้องซาวน้ำเลยนะ ทำข้าวต้มก็อร่อยนะคะข้าวเนี้ย ทุกคน อร่อยจริงๆนะคะ พี่น้อง มาเด้อ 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 เอาให้มันจุกๆไปเลยนะทุกคนนะ ไข่ห้าใบนะ ทุกคน มาอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวคลิปยาวๆค่ะทุกคน โอเค โอเค นี่ เดี๋ยวไปกินต่อให้เสร็จนะทุกคน เดี๋ยว ไข่ต้ม เดี๋ยวน้ำปลา แซ่บ โอเค คำสุดท้ายลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนจ้า